สวนบอนสีสาวศรัญญาสวัสดีค่ะ ทุกคนคะสรยจะพามาอัปเดตไม้ในสวนที่ยังมีอยู่นะคะ จะเป็นไม้โตแล้วค่ะทุกคนกระถางละห้าสิบบาทค่ะ ต้นแรกเป็นสักกนิมิตเลยค่ะ สักกนิมิตค่ะ ต้นโตแล้วนะอยู่ในกระถางสี่ค่ะเนี่ยรากทะลุกระถางเรียบร้อยแล้วทุกคน สักกนิมิต ไก่ทองประเสริฐค่ะ ทุกอย่างมีจำนวนนะคะสักกนิมิตก็มีอยู่สี่ห้าหกเจ็ดกระถางค่ะ ไก่ทองประเสริฐก็มีอยู่ ห้ากระถางค่ะสี่ห้ากระถางเนาะไม้โตค่ะทุกคน อยู่ในกระถางสี่ค่ะ เขาโตแล้วไม้มีจำนวนค่ะ กระถางต่อไปเป็นสุขสมใจปอง สุขสมใจปองน่ารักนะทุกคน เวลาเขาโตอ่ะเขาจะแบบ ใบกลมๆมาค่ะทุกคนเนี่ยใบกลมๆรากทะลุกระถางแล้วเอาน้องไปเปลี่ยนหน่อยนะ รับน้องไปเปลี่ยนกระถางหน่อยนะคะกระถางละห้าสิบบาทค่ะ ค่าส่งก็เหมาเหมาเจ็ดสิบบาทค่ะรับเป็นกระถางค่ะ กระถางนี้เป็นด่างเกยชัยค่ะด่างเกยชัยใบเรียวเรียวแบบนี้เลยด่างเกยชัยค่ะ ด่างเกยชัยกับสีงามนะทุกคน อันนี้เป็นมิตรไมตรีค่ะทุกคน มิตรไมตรี งามนะคะอ้าวนี่มุมไกลหน่อย รากทะลุกระถางหมดแล้ว รับน้องไปเปลี่ยนกระถางหน่อยนะ ใครยังไม่มีก็ทักทายมาได้ค่ะสุขสมใจปองค่ะสุขสมใจปองนี้มีจำนวนนะคะมีเยอะอยู่ค่ะ อันนี้รากทะลุกระถางเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กระถางต่อไปจะเป็น จะเป็นจะเป็นจะเป็นสีมหาโพธิ์นี่ สีมหาโพธิ์เนี่ยสรยชอบมากเลยค่ะ แก่ตัวมาเขาจะเป็นสีแดงแปรดเดี๋ยวเราจะพาไปดูก็ได้ต้นแม่เดี๋ยวสรยจะพาไปดูต้นแม่นะคะตามมาเลย ตามมานะ พืบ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  นี่เลยค่ะต้นแม่ของสีมหาโพธิ์ สีสีจัดชัดเจนไหมคะ นี่นี่เลยสีมหาโพธิ์เขาจะแดงเต็มใบเลยค่ะ อืมตัวจริงก็จะแบบว่า สีแดงแปรดอะค่ะแปรดเลย แต่ว่าในในในกล้องอะค่ะก็จะสีซีดนะเนาะ เพราะว่ากล้องเป็นกล้อง กล้องราคาถูกทุกคน <laughs> สีมหาโพธิ์ก็จะมีมีจำนวนอยู่ค่ะ สีมหาโพธิ์ น้องสีมหาโพธิ์ กระถางต่อไปจะเป็นหลวงปู่สิทธิ์ค่ะ หลวงปู่สิทธิ์ ดูความแข้งความกาบสิครับ ด่างแล้วฮะ ด่างแล้วฮะ ด่างแล้วนะฮะทุกคน หลวงปู่สิทธิ์ฮะ ห้าสิบบาทเหมือนกัน แข้งด่างฮะ แต่ใบไม่ด่างเลยซักกับใบ แต่ก็งามนะคะ คือว่า คือบอนเขาก็งามทุกต้นนั่นแหละที่กัดสีมาน่ะ คน อันนี้เทพอักษราค่ะ เทพอักษราด่างน้อยแต่ด่างนะ <laughs> ด่างน้อยแต่ด่างนะนี่ไง ใบใบ ใบล่าสุดด่างแล้ว หลวงปู่สิทธิ์ก็แข้งด่างดีดีทุกคน ห้าสิบบาท หลวงปู่สิทธิ์มีจำนวน หลวงปู่สิทธิ์มีจำนวน เทพอักษรามีจำนวน ไก่ทองประเสริฐมีจำนวน นางกิรินีเทวีมีจำนวน พรสวงมีจำนวน พรสวงเป็นไม้กลมปุ๊กปิ๊กค่ะทุกคน แล้วก็จะมีแข้งน้อยๆแบบนี้ ค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทค่ะ รับกี่กระถางก็เจ็ดสิบบาทนะคะ พรเจ้าสัว กระจ้อยเดียว ถ้าไม่มีตู้ไม่แนะนำนะ ถ้าไม่มีตู้ไม่แนะนำนะแบบนี้น่ะ สำหรับคนมีตู้ค่ะ ถ้าใครไม่มีตู้ออกนอกตู้ได้นี่ก็คือว่าเอา พวกสักกานิมิต พวกสีมหาโพธิ์สุขสมใจปองไปได้ แต่ว่าเจ้าพวกบอนด่างแบบเนี้ยต้องมีตู้หรือที่อบค่ะ ไม่งั้นก็ต้องเป็น ร่มร่มเย็นๆนะคะ ไม่งั้นใบขาวเขาก็จะแห้งค่ะทุกคน ทักทายมานะคะ ที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งสองเก้าสองหนึ่งแปดสี่เก้าจ้า